แค่แต่งตัวมาพบสื่อก็จัดเต็มละค่ะด้วยกี่เพ้าสีเขียวนะคะ ไม่ให้เสียชื่อดีว่าเมืองไทย ดีใจค่ะที่ได้เดินสายพบพี่น้องสื่อหลังห่างหายกันมานาน ต้องมาละค่ะ เพราะว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกทีในรอบ สี่ ปีเลย เพราะว่าแม้การทำงานออนไลน์นะคะ ทั้งทอล์กทั้งร้องเพลง เราจะได้เห็นอยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ตอบโจทย์แบบการขึ้นเวทีร้องค่ะ ขึ้นเวทีก็ต้องเน้นเรื่องระบบเสียงเล่นแสงเล่นสียิ่งใหญ่ และมีผู้ชมร้องเพลงไปด้วยกันทั้งหมดเป็นความคิดถึงในชีวิตของนักร้องหญิงค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าเกินคิมนะ คล้ายๆเกินคุ้มนะเป็นเกินคิมแทน
เออเขาบอกว่ามันทุกอย่างมันจะมากขึ้นมากเออ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
มีความหมายค่ะ ซึ่งก็อาศัยพี่น้องร่วมวงการช่วยกันเยอะเลยค่ะ มีวง อี ที ซี มาช่วยทำเรื่องดนตรี และยังดึงสายลูกทุ่งจ๊ะอาสยามมาด้วย มีร็อกเกอร์ด้วยค่ะ ตูนบอดี้สแลมมาขึ้นโชว์ค่ะ
คนที่เขาฟังเพลงเรา จับด้วยใจ ไม่ใช่ฟังแค่หู เขาจะได้ยินแต่เสียงเพลงเรา และเขาก็จะไม่เอาเขาเรียกอะไรอะ เอาสิ่งอื่นมาตัดสินเรา เขาจะกลับมาเองรุ่นด้วยรุ่นพี่อะจะเป็นรุ่นที่มีความรู้สึกว่าผูกพัน กับคนฟังคนดูที่ยังอยู่กับเราไม่ว่าชีวิตเราจะผ่านอะไรไปเยอะแยะ จะผ่านมรสุมผ่านอะไรไปแต่เขายังรู้สึกว่า เสียงเพลงของเราทำให้เขามีความสุขเสียงเพลงของเราทำให้เขามีกำลังใจเสียงเพลงของ ของเสียงเสียงพูดของเราทำให้เขาหัวเราะ อันเนี้ย ในในมุมนั้นเนี่ย เขาจะกลับมาเอง
แม้จะเป็นตัวแม่ยุค เก้าสิบ ค่ะ ที่มีประสบการณ์ในวงการเพลงมากว่า สามสิบ ปีค่ะ แต่ว่าแม่คิมเนี่ยก็ยังพร้อมจะปรับตัวไปกับยุคสมัยใหม่ๆนะคะ เพราะว่าหลายปีหลังใกล้ชิดคนรุ่นใหม่ เป็นทั้งโค้ชรายการเพลง เป็นพิธีกรรายการออนไลน์ ยิ่งช่วงท้อทำให้เห็นมุมมองต่างๆของผู้คนมากขึ้นค่ะ
มันสำคัญที่ทุกบทบาทที่มันเป็นมันสอนเราพี่เป็นคนที่เด็กก็สอนพี่ได้เขาสอนว่าแม่ ทุกวันนี้โลกมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางอย่างเราเห็นด้วยเราก็บอกโอเคบางอย่างเราไม่เห็นด้วยเราก็จะไม่พูดอะไรของมันคือเรารู้จักให้ความสำคัญกับคนอื่น เรารู้จักเห็นความสำคัญของสิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นและสิ่งเหล่านั้นมันสอนเรา
ถึงได้ฉายาหนึ่งในดีว่าเมืองไทยนะคะ การได้กลับมาจับไมค์จริงจังอ่ะ เจนนิเฟอร์คิมก็บอกว่ากังวลเรื่องเสียงอยู่เหมือนกันนะ เออ จะขอวอร์มค่ะ ให้เข้าที่สักหน่อย รับประกันความสนุกเหมือนเดิมค่ะ